วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาที ศาสตราจารย์ ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณพระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี พระราชทานพระวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายดิษทัต โหตระกิต เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในฐานะผู้แทนศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือและศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เฝ้า โอกาสนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ถวายรายงานความคืบหน้าการปฏิบัติหน้าที่และมาตรการต่างๆของคณะศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีพระดำรัสชื่นชมการทำงานของรัฐบาลตลอดจนพระราชทานกำลังใจในการปฏิบัติงานของศูนย์และทรงแสดงความห่วงใยการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละเพื่อร่วมกันช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างน่าชื่นชมโดยพระราชทานความมั่นใจว่าสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พร้อมให้ความร่วมมือตลอดเวลา
เท่าที่ได้ยินเสียงคนพูดนี่ก็ชม รัฐบาลไทยนะคะว่า ทำได้ดีมากเลยค่ะ ก็ขอให้ ทำได้ดีตลอดไปและถ้าสมมติว่าหนู ช่วยได้ ก็ต้องช่วย แต่การ วิจัยไวรัสมันเป็นไวรัส จะต้องใช้แลบ ที่เรียกว่า พี ทรี Lab แต่นี่ของเรามีแค่ พี ทู ทั้งหมดเมืองไทยเนี่ยไม่มี พี ทรี เลย แต่ พี ทรี Lab เนี่ยมันแพงมากนะ เราต้องใช้ชุดแบบชุดอวกาศ แล้วก็ เวลาจะเข้าไปก็จะมีจะมี น้ำ ฆ่าเชื้อต้องลุยเข้าไปอีก ลำลำบากนะหนูหนูเคยเข้าไปแล้วเพราะว่าไปดูงานต่างประเทศค่ะ
โดยที่ผ่านมาศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีได้พระราชทานความช่วยเหลือด้านการแพทย์โดยทรงตระหนักถึงสุขอนามัยของประชาชนเป็นสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหาเครื่องช่วยหายใจพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆจำนวน ห้า เครื่องพร้อมทั้งสำรองไว้ณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อีก ห้า เครื่องเพื่อให้โรงพยาบาลต่างๆในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสามารถขอความอนุเคราะห์และนำไปใช้ในกรณีที่เครื่องมือไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วยได้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีได้ทรงมีพระดำริในการพัฒนาและส่งเสริมการผลิตเจลแอลกอฮอล์ล้างมือตั้งแต่เมื่อครั้งที่เกิดโรคซาร์ระบาดเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และเมื่อถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้โปรดให้โรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พัฒนาสูตรเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่ได้มาตรฐาน ควบคุมคุณภาพให้ดียิ่งขึ้น และเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้บริการแก่ผู้ป่วยและญาติ ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อีกทั้งได้พระราชทานเจลแอลกอฮอล์ล้างมือจำนวน สองหมื่น ขวด แก่โรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆในประเทศ เพื่อสุขอนามัยและเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อีกด้วย